Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮอนกู Channel นะครับผมทุกคนอ่ะ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม ROV นะครับผม ก็ตอนนี้ผมเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Roxie นะครับผมทุกคน Roxie อ่า Roxie Roxie burn เข้าป้อมมา ทุกคนอาจจะจำเสียงนี้ได้ โอเคครับผม Roxie ผมจะเจอกับตัวอะไรเนาะอ๋อโอเคแฟดป่านะ อ๋อไอรีโอเค เฮ้ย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 เซเนียลป่วนเอาดิเผาดิครับไม่มีได้อยู่แล้วเซเนียล ยังไงก็ตาย เออเราต้องให้เพื่อนนะทุกคนเราต้องให้ป่าแล้วนะครับ โอเคโอ้ยสบาย เขาว่าไอตัวอะไรนะเซเนียลเขาไม่ได้ออกตัว skill สองมานะไอ skill move ออกมา พุ่ง skill สองอะทุกคนถูกแล้ว โอเคครับไปครับเราเจอกับไอริ ไอริเหรอ คือไอริเข้ามาหาผมนี่คือ ผมต้อง burn ใส่เขานะ burn เข้าไป burn burn อย่างนี้เลยทุกคน burn burn จะ burn เฮ้ยอืมทะลึ่งตึงตังแล้วเราเนาะ เอามาดิ กลัวปะล่ะไฟเผานะไฟเผานะ เผาตูดนะเฮ้ย <laughs> มาทีป่ะ โอ้เลนล่างเราตอนนี้เดินล่างนู่นเนี่ยทุกคนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยลาวิวตาย แบทแมนเราหรือไอตัว โอ้โหใครไปแล้วนะผมใครใครก็ไม่รอดนะทุกคนใครก็ไม่รอด เขาเอาไปโลมนะหยิบไปโลม ไม่รู้เอาอะไรคิด เราจะออกเป็นบนฟอกรอบไฟก่อนทุกคน เอาเป็นอาโกนี่โอ้ยไอริเติมล่างสุดเลยว่ะ อ้าวเติมอย่างงี้เอาก็เติมต่อดิเฮ้ย โอ้โห ฮีโร่มาแล้วจ้ะน้องเฮ้ยมานี่ มานี่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะตาย เผา รอเฉยวะ โอ้ลาวิวยิงกระป้อยเดียว เหมือนขี้ปะติ๋วอะ เฮ้ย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  สวยเด้สวยเด้
I wonder if I'll run into
อะไรครับเนี่ย
on the road one of these days.
นัวเนียตึงจัดแน่เอามาทีป่ะอันตีเปล่า โดนเฉย เราต้องกลับเลนก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหทุเรนเราโดนแฟดนะทุกคน โอ้ไม่ถึงว่ะทุกคน มันไปได้อย่างไร
Me, I know a shortcut through
ถ้าผมเอาตีนตีนผีมาเนี่ยคือแฟดน่าจะทันน่าจะแฟดอยู่นะ ของเราจับเขาอยู่นะ เดี๋ยวช่างปล่อยเขาไป เอาไหมเอามังกรไหมเอา dark ไหมไม่เอาแล้วเอาไม่ได้แล้ว ไม่เอากันมั้ง เขาไม่เอา dark นะคนเฮ้ยเด้เฮ้ยเฮ้ย ทำไปเล่นอ่ะเราทำไปเล่นอ่ะ แล้วมันเอาจริง โอ้โหตายแล้วเฮ้ย ได้น่ะได้ไอรีน่ะโอ้ยเราเรียกไอคิวเต็มหน้า เต็มคาราเบล ไอฮอนตายเฉยวะหนึ่งตัวเฮ้ยมันไปได้อย่างไร เล่นไงผมติดเล่นไง เขาต้องเอาจริงแล้วว่ะ เป็น ตัวใครโลมนะฝั่งผมนะ เอาละผมวีล่าโอ้ยไม่รอดจากวีล่าแล้วทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดวีล่าใส่โดน ulti หรือ skill ตันนะเรียบร้อยหมดหลอด ใครยังไงก็หมดหลอด วีล่าแรงมากเลยตอน late game อะ เออแน่ มันไส้ไอรีป่ะ แอคไงแอคอาร์สมาร์ทด็อกไง มาทีว่ะบนสองตัวหนีดิครับ ดักดีดักดี แล้วกูเบิร์นเลยละกัน นี่เออ ulti ทีป่ะ ulti ทีป่ะ เลยล็อกซี่สลับเออะไรวะตัวอะไรวะเฮ้ยเราเรียกสลับก่อนนะ เขาไปกันบนให้ผมอยู่นะ โอเค ไปอยู่ เราเรียกไปอยู่พี่ไปอยู่น้องใจเย็น มังกรมังกรทีมผมไม่เอาเลยนะผมบงบัฟ โอ้โห สภาพตะมุตะมีมากทุกคน บัฟไม่เอานะผมตอนนี้เขาจะเข้าห้านาทีแล้วนี่นะ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาบัฟ หรือว่าผมต้องผมต้องเปิด เอามาไอรีเราผมว่าผมคิดว่าสู้ได้อยู่นะ มาว่าไอรี ไอรีออกออกจะแล้วก็ออกเป็นโอมิอาร์มนะ โอ้โห แหกร่างแหกทุกคน
Double kill.
อื้อหือ โอ้โห เอากูสับป้อมก่อนนะตีป้อมตีป้อมคนจริงตีป้อมตีวน เฮ้ยเฮ้ย เอาหรือเปล่าล่ะถามก่อนเอาดิตาย เอามาดิมาดิมาดิก็มาดิครับพูคูก็มาดิครับพูคูแฟตจะตายนะ ทุเรน โอ้โห ทำขนาดนี้แล้วเฮ้ย ฟาร์มโอเคผมปล่อยกลางแล้วกัน โดนเวทนะโดนเวทนะ อันนี้เขาจะเติมไงเขาจะเติม ไอรีเป็นตัวที่เติมไวอยู่นะทุกคน มาละมาละวิ่งมาละมันมันมาละมันมาละมันมาอย่างไวเลย มันมาหาผมอย่างไวเลยโอเคเพื่อเราแจมแจม แจมจันเมืองพิจิตรทุกคนบนอยู่สองนะครับผม เอาแล้วเปล่า เฮ้ยกลางดิ กลางดิโอ้โหกลางขนาดนี้แล้วเฮ้ย เอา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  เอาหรือเปล่า เฮ้ยแฟดไม่ได้ไม่ได้บนหรอกน้องแฟด นายไม่ได้บนหรอกน้อง ผมบอกแล้วแฟดเมดมันตีเบาอยู่แล้วเดอะแฟดเนี่ย ของเขายังไม่มีนะ สักทีไหมเอาสักทีไหม อันตีหรือเปล่า วัดปะล่า วัดปะล่าวัดปะล่า แล้วมันรวบไปคอนจริง โอ้โหไม่น่าวัดกับมันเลยเฮ้ย วันนี้บนกูแหกชัวร์ ติดเล่นจัดอืม เอาละครับผมจังหวะนี้ฝั่งเขาได้มังกรกับ buff ไปแล้วนะฝั่งผมไม่ได้ buff อะไรสักอย่างเลย ป่าไม่ทำหน้าที่ เออให้มาได้อย่างงี้ดิ เออ เอาละครับผมทุเรน
Wait, I passed this rock already.
ทุเรน มึงเมนไหนเนี่ยเพื่อนขึ้นเมนไหม ผมว่าไอริต้องขึ้นมา ดักปะเนี่ยมันดักปะเนี่ย
I wonder if I'll run into
เอาดิบนบนดิบนดิบนดิ
one of these days.
ไม่แตกด้วยวะ เหนื่อยแล้วเฮ้ย ผมเหนื่อยกับป่า จะห่วงยังเลยป้อมเนี่ยเฮ้ย ตีดิรออะไร สนที่ไหนล่ะ โดน น่าโดนว่ะเฮ้ยเอา dark ดิโอ้โห ไม่เอาไม่ทำอะไรเลยทุเรนตาย ตาย โอ้โห ป่าแบบนี้ปวดหัวแล้วทุกคน
And West? Can we just call it?
สักทีเถอะ โอ้ชิบหายเห็นแล้วเห็นก็เห็นช่างมัน ไม่เอาเลยบงบัฟ จะไปสู้ยังไงได้ถ้าไม่เอาบัฟ เออแค่นั้นแหละโอ้โห
Really warming up to this.
มึง offlane อยู่กู roam เลยกูถามก่อนเฮ้ยมึงเล่นเป็น roam เลย ไปวิ่งมาปิดมันนี้ กูเบิร์นเอา แล้วกูจับก่อนเลยละกัน ตายซะมาดิไปไหนมาดิ มาดิมาดิอากนนี่ละมาทุกคนมันดิดออก สวยดิ เบิร์นอย่างนี้ เฮ้ยเอาดิโห เล่นเป็น roam เลยเฮ้ย เหนื่อยนะเฮ้ย offlane อยู่ๆก็โยกเป็น roam เฉย ป้อมดิป้อมดิแทงให้ก็ได้ไป ป้อมดิป้อมดิยิงดิยิงดิมันไม่เข้าหรอกเออตันมาจัดมาไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจัดมาจัดตึงๆนี่ จับพี่แค่นี้ล็อกซี่อ่ะไม่ใช่เรื่องยาก อ้าวอ้าว โดดมาหนักทับเบิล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 เฮ้ย อืมเฮ้ยจับ เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนไม่มีบูเล่น เจอบูแล้วเจอบูแล้วไอฮอนเจอบูแล้วขอละกันบูอ่ะ บวกกันไปบวกกันไป อยากบวกนะบวกกันไป ขอบูก่อน ตีบูตีบูขโมยบูเวทเวทเวท แล้วก็จับมาดิ ตายซะ แฟด โอ้ยโห ยกออกไม่ทันสวย ไอฮอนเล่นเป็นแทงเลยเฮ้ยโอ้โห ตายเออเก็บเอ็ดจบแล้วจบแน่นอน จบแน่แน่ นี่นี่ผมเล่น off หรือผมเล่น roam ก่อนผมถามก่อนโอ้โห เดินเล่นเป็น roam แล้วผมอะอ๋อยิงดิป้อมนะเฮ้ย ปัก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 โอเคครับผมจบแล้วนะ ฆ่าไม่ได้สักตัวผมเล่นเป็น roam เลยนะทุกคนสรุปคือไอตัวใครตัวแบทแมนที่เปลี่ยนมาคือ ไม่ทำอะไรเลย roam ก็คือปล่อยเพื่อนตายนะผมโอ้โห โอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้ละกันการเล่น Roxie offlane แต่กลายเป็น roam แทนนะครับผมทุกคนเปลี่ยนคอนเทนต์ผมเฉยเลยโอเคครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.